GOSSIP บันเทิงห้าวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องดารากับกระแสป่องก่อนแต่ง เป็นธรรมดาที่บุคคลสาธารณะอย่างเหล่าดาราที่ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มักจะถูกจับตามองและถูกจับจ้องเป็นพิเศษ โดยเฉพาะดาราที่ออกมาประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ งานนี้ก็เลยต้องโดนกระแสเมาส์กันไปค่ะ ว่าจะท้องก่อนแต่งหรือเปล่า จะมีดาราคนไหนบ้างที่โดนกระแสป่องก่อนแต่งไปชมกันเลยค่ะเริ่มกันที่คนแรกสำหรับนักแสดงสาวคิวบูร่างเล็กชื่อดังอย่างสาวจีจ้ายานิน ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าสาวจีจ้าตั้งครรภ์ได้ ห้า เดือนแล้ว หลังจากคบหาดูใจอยู่กับผู้ช่วยผู้กำกับอย่างหนุ่มเอเดรียนโรเบิร์ตบาวเดนน้องชายของนักร้องสาวพาเมล่าบาวเดนงานนี้ก็เลยโดนกระแสป่องก่อนแต่งกันไป ล่าสุดจีจ้าเลยต้องควงแฟนหนุ่มออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาว่าจริง ที่ตอนนี้ตนได้ตั้งครรภ์ ห้า เดือนแล้ว และก็เพิ่งจะแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยจัดพิธีกันเองแบบง่ายๆ ซึ่งสาวจีจ้าก็ยืดอกยอมรับค่ะว่าตนได้ท้องก่อนแต่งจริง ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็รับรู้ทั้งสองฝ่ายและไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนใครจะมองว่าเป็นเรื่องผิดที่มีน้องก่อนแต่งก็ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงสาวจีจ้าก็ขอพักไว้สักสองปีเพื่อเลี้ยงลูกเองค่ะ
ครอบครัวเราสมบูรณ์มากขึ้นแล้วค่ะเป็นครอบครัวจริงๆแล้ว
มาต่อกันที่คู่รักวัยใสอย่างนักแสดงดาวรุ่งอย่างสาวไอดาไอรดากับหนุ่มแอมมี่ชัยอมรนักร้องนำวง The Bottom Blues ที่ก่อนหน้านั้นหนุ่มแอมมี่ออกมาให้ข่าวประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่าจนทั้งคู่ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวในวันแต่งงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าทั้งคู่ออกมาอยู่ที่คอนโดด้วยกันประมาณปีหนึ่งแล้วและสาวไอดาก็ยอมรับแบบแมนๆค่ะว่าตอนนี้ตนตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้วแต่ที่ต้องปิดเพราะตนป่วยเป็นหลายโรคไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษโรคทาลัสซีเมียและโรคเลือดจางซึ่งเป็นอันตรายกับทั้งตนเองและลูกในครรภ์ส่วนเรื่องกระแสในด้านลบทั้งคู่ก็อยากให้มองว่าตนแต่งงานกันเพราะความรักและอยากให้หลายๆคนให้กำลังใจว่าตนได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังอย่างสาวเป้ยปานวาดที่ทำเอาช็อกกันทั้งวงการเมื่อสาวเป้ยออกมาประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกับหวานใจอย่างหนุ่มป๊อปเรือเอกนิธิลูกชายบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหลังจากที่คบหาดูใจกันมาได้แค่แปดเดือนทั้งคู่ก็ตัดสินใจมั่นและแต่งงานกันตามพิธีทางศาสนาอิสลามไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนและฉลองวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยความที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างปุบปับเลยทำให้โดนกระแสเมาส์กันไปว่าเพราะสาวเป้ยป่องซะก่อนหรือเปล่าเลยต้องรีบแต่งซึ่งสาวเป้ยก็บอกว่าก็แล้วแต่คนจะคิดเพราะก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้ค่ะหลังจากนั้นไม่นานก็มีกระแสข่าวลือกันอยู่พักหนึ่งว่าสาวเป้ยได้ตั้งครรภ์แล้วจนผู้จัดการส่วนตัวของสาวเป้ยต้องออกมายืนยันค่ะว่าสาวเป้ยกำลังตั้งครรภ์อยู่จริงและทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นที่สงสัยว่าตอนนี้สาวเป้ยท้องได้กี่เดือนแล้วเพราะตั้งแต่ตั้งครรภ์สาวเป้ยก็ยังไม่เคยออกสื่อหรือให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยค่ะจะมีก็แต่ภาพใน อินสตาแกรม ที่สาวเป้ยคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆซึ่งล่าสุดก็เพิ่งจะอัปเดตกันไปหมาดๆสำหรับผลอัลตราซาวด์สรุปว่าทั้งคู่ได้ลูกชายสมใจค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รักที่โดนกระแสป่องก่อนแต่งสำหรับพระเอกหนุ่มน้ำระพีพัฒน์กับสาวมินตราชนิสาสาวดัชชี่รุ่นน้องที่เพิ่งแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกันไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดสาวมินตราก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแบบเงียบๆ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยให้ชื่อว่าน้องโอเชียน ซึ่งเหตุที่หนุ่มน้ำไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวเพราะไม่อยากถูกจับตามองว่าเจ้าสาวเบลโลก่อนแต่ง ซึ่งหนุ่มน้ำเองก็ไม่ได้สนใจกับกระแสที่ว่านี้ บอกแค่ว่าให้เป็นอิสระทางความคิด ตนกับภรรยารักกัน และเรื่องมีทายาทนั้นก็เป็นสิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของดารากับกระแสป่องก่อนแต่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ แต่สุดท้ายจะแต่งแล้วท้องหรือป่องก่อนแต่งก็คงไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าคุณได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ ยังไงGOSSIP บันเทิงห้าก็ขอแสดงความชื่นชมกับดาราที่ออกมายืดอกยอมรับว่าท้องก่อนแต่ง และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับดาราที่โดนกระแสป่องก่อนแต่งกันทุกคนเลยนะคะ
สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Dettol High Performance for Men.